ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายของเซียน.บุรีรัมย์นะคะโค้งสุดท้ายเพิ่นมา ข้างล่างมาหางเดียวนะคะข้างบนก็มา สามตัวหางเดียวคือกันนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียน.บุรีรัมย์โค้งสุดท้ายงวดวันที่1พฤศจิกายน2568นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์ มื้อเช้านนทิยาไปทำบุญอยู่วัดบ่สะดวกค่ะพอกลับมาจากวัดแล้วก็โทรหาอาจารย์บ่รับก็เลยไปต้อนรับเขาเจ้ามาทอดกฐินอยู่วัดค่ะ
โอ้บ่เป็นหยังครับ ไอ้บ่เป็นหยังดอกเมื่อกี้ผมก็ไปธุระมาคือกันกำลังมานั่งอยู่นี่
ค่ะ อาจารย์โทรมามีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
ครับครับมีโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายฝันดีบ่มีเลขฝันบ่
บ่ได้มีเรื่องฝันหรอกครับเป็นเลขคำนวณเท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีเลขคำนวณ
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
ส่วนมากมันจะมา เลข ตัวแรกมันจะมาตัวบนเด้อ มันเข้ามา7-8งวดแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะเลข ตัวแรก ตัวนี้ก็มาเด้อตัวนี้สุดเลขตั้งรัฐ มี9มี0มี7
มี9มี0มี7
อันนี้ตัดหน้าตัดหลัง จับคู่
ค่ะจับคู่
มี90
90
97
97
07
07
ไปครับ เน้นบนกันล่าง
เน้นบนกันล่าง เลขตั้งหลัก
ครับผม จะมีล่างพิเศษอีกเพื่อว่ามันไปบน ล่างมีหางเดียว
อ๋อนี่อันนี้บนกันล่าง
ครับ อันนี้ล่างโดยเฉพาะ
ล่างพิเศษ
มี05หางเดียว
05หางเดียว
หน้าหางเดียว
ข้างบน เป็นเลขตั้งหลักมี9มี0มี7จับคู่ให้90 97 07เน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
บ่ได้เน้นตัวใดหรอกครับเพราะว่า
อ๋อบ่เน้น
บ่ได้เน้น เพราะเลขไม่มีน้อยหางแล้วล่ะ
น้ำหนักเท่ากัน
น้ำหนักเท่ากัน ไปครับ ไปครับ
อ๋อ
กันล่างจังหน่อย แล้วก็เลขเก้าเนี่ยอาจจะมาหลักสิบเนอะมั่นใจอยู่ มันเก้ามาทุกครั้ง ที่แรกว่า957มันมาเก้าตัวเดียว
ไปกลับบนล่าง
ครับบนล่าง
ข้างล่างมีหางเดียวคือ05
ครับ ครับคุณหางเดียว
สรุปว่าแนวทางของเซียน.บุรีรัมย์โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เลขตั้งหลักมี9มี0มี7จับคู่ให้90 97 07 เน้นบนกันล่างสำหรับเลขล่างพิเศษมาหางเดียวคือ05ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ตรงกันปะคะอาจารย์
ครับครับตรงกันเลยครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียน.บุรีรัมย์นะคะเพิ่นก็ให้โค้งสุดท้ายให้บ่หลายนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะ เลขข้างล่างพิเศษมาหางเดียวสำหรับเลข3คู่จับบน เพิ่นบอกว่าเน้นบนกันล่างนะคะเฮาก็ให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทางช่องเฮาก็บ่รู้ว่าอาจารย์ได้จะเข้าอาจารย์ได้จะใกล้เคียงนะคะทุกคลิปนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของเซียน.บุรีรัมย์นะคะ